Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ I dag er det den. วันนี้วันที่ วันนี้วันที่สามเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบเอ็ด พูดเป็นภาษานอชว่า Tredje februar to tusen og tjueen. Tredje februar to tusen og tjueen. Tredje februar to tusen og tjueen. เห็นวันที่ปุ๊บ พูดได้ปั๊บว่า Tredje februar to tusen og tjueen. Tredje februar to tusen og tjueen. Siste gang ค่ะ Siste gang แปลว่าครั้งสุดท้ายค่ะ Tredje februar to tusen og tjueen. มาถึงตอนนี้แล้วใครจำได้จำขึ้นใจได้หลายวันแล้วคะ ส่งเสียงให้ครูฟังบ้างนะคะ หากใครเพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้เรียนรู้วันที่ไปด้วยกันตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ